หมึกน้ำลึกมีอีกตัวหนึ่ง ขยายใกล้ๆหน่อยได้ขาดไวๆ
แล้วก็ราชประสงค์เป็นสำคัญแต่ว่าก็ตามแนวของ วันนี้ตำรวจเขาก็จัดกำลังตามเหตุตามสมควรตามปัจจัย เปิดตัวก็มีแบนเนอร์ที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะว่าเปิดตัวผู้ปราศัยหลักในค่ำคืนวันนี้ม็อบ 24 มีนาเพราะประเทศนี้เป็นของราษฎร
หมึกน้ำลึก อีกตัวหนึ่ง ต้องขยายใกล้ๆหน่อย ได้ขาดไวๆ นมยักษ์มั่ง นมยักษ์น่าจะสู้ไหว โอ้ยนมยักษ์เก่งก็จริงแต่เหนื่อยไว
ดื่มน้ำดื่มเกลือแร่ดื่มนม ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีค่ะ แต่น้ำเปล่ากับเกลือแร่ค่ะ น้ำเปล่ากับเกลือแร่ อยู่ได้ แต่ก็โอเคแหละอาจจะสุขภาพไม่ดีนะนะคะแต่ว่าก็อยู่ได้นะ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะเพนกวินก็ส่งจดหมายคือตอนนี้ในเรือนจำเนี่ยปวดหัวตัวร้อนมากค่ะคือแอดมินก็ทำงานหนักมากเลยทั้งอานนท์นำพาทั้งเพนกวินนะคะเพนกวินส่งจดหมายผ่านทนายออกมาบอกว่า หนึ่งสมองและสองมือของพี่น้องราษฎรเราจะทำลายหลังคาที่ปิดบังไม่ให้เราได้เห็นฟากฟ้าหลังคานี้พังทลายลงมาเมื่อเพดานหลังคาเปิดกว้างเราได้เห็นฟ้าเราจึงรู้ว่าแท้จริงแล้วฟ้าไม่ได้
คราวนี้มีแต่หมึกน้ำลึก ไอ้เถิดเทิง นิสัยไม่ดีไม่ยอมมาให้บขส.กับไอ้เหยื่อเล่นด้วยเลย มาแต่หมึกน้ำลึกหมึกน้ำลึกใจดีมาให้บขส.กับไอ้เหยื่อเล่นด้วย
อยู่บนหัวคน
บขส.ถูกแช่ตู้เย็นมานานมาก ต้องออกมา ถึงจะได้มาตีหมึก วันวันหนึ่งอยู่แต่ในตู้เย็น หมึกน้ำลึกอีกตัวหนึ่งต้องขยายหนังใกล้ๆ ง่ายขาดไวๆ ครั้งสุดท้าย โอ้ย จะล้มทำไมวะ อย่าล้มสิวะ โอ้ย
เดี๋ยวเอากล่องน้ำทับทิมอะไรมานอนแอนแมง
ครั้งสุดท้าย
โอ้เก็บขยะของน้องช่วยกัน
อย่าให้บ้านเมืองของเราอ่ะเดินไปถึงจุดที่เราไม่อยากให้ไปถึง ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองต้องเตือนสติผู้มีอำนาจผู้ชุมนุมต้องคอยเตือนให้ตลอดวันอย่าหลงกลการ ยึดมั่นในสันติถือให้ถึงที่สุดเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างสอง คือ พูดนี้นะคะ เรื่องของตำรวจอ่ะแล้วก็บอกว่าเราอย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้ความรุนแรง กับเรื่องตำรวจ ปาระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มระเบิดควันระเบิดปิงปอง อิฐหินปูนทรายกระทืบตำรวจกระโดดถีบ